สบายดีพ่อแม่พี่น้องบ่สุขุสุขคนเด้อมื้อนี้บ่จอนก็สิไปขนข้าวซอยป้าลุงเพิ่นเนาะมื้อนี้เพิ่นก็ปั้นข้าวพี่น้องเอ้ยก็สิไปแก่ไปขนซอยเพิ่นเพิ่นก็แก่มารถข้าห้วยพี่น้องก็เลยมานำบ่จอนให้ไปสุกรถซอยเพิ่นเนาะสงสัยเพิ่นใส่ข้าวมาหลายพี่น้องเอ้ยรถก็เก่าแน่บ่ค่อยแห้งปานใดแน่พี่น้องเอ้ย แก่ข้าวมาผู้เดียวเพิ่นเนาะบืนห้วยบ่ขึ้นพี่น้องเอ้ยเลยมานำให้บ่จอนไปซอยสุกเนาะโอเคพี่น้องเดี๋ยวครับไปเบิ่งไปชมกันเลย ผู้พี่น้องฟ้าแต่ข้าอยู่ห้วยผู้ สงสัยใส่นักเกินนี่ อ๋อ อยู่ในย่อกระสอบเข่าลงพี่น้อง เป็นแก่มาจากสอบได้เนาะผู้เดียวเพิ่น ไปผู้เดียวเนี่ยบ่กล้าไปเด้อพี่น้องเอ้ยพื้นห้วยพื้นห้องเนาะเพื่อนรถค่ารถหยัง เพิ่นย่อลงไว้เลย สอบเข่าก็นี่สอบใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย เอาลงไว้สี่สอบเนาะ ถอยก่อนพ่อ ถอยไปก่อน เดี๋ยวบ่าวจอนจะเป็นคนขับเนาะ ชุก ชุก แต่เก่าเข้าสำนีโอ้บริยูนะ ตอนนี้ก็ขึ้นได้แล้วพี่น้องพาแต่ เป็นไรย่อกระสอบเข่าลงเนาะจังขึ้นได้พี่น้องเอ้ย นี่ เข่า12สอบ รถกะจักบ่ค่อยแห้งนี่เนาะบืนก็บ่อยากขึ้นพี่น้องเอ้ยซ้ำใดซ้ำหนึ่งกะค่า โอ้ <laughs> ไปพี่น้องวันนี้ไปพ่อกันอยู่เฮือนพุ่นละ เดี๋ยวยกขึ้นเล่าซอยเพิ่นเนาะ ตอนนี้ก็คนมาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องไงก็สิเอาขึ้นเล่าเนาะ อ๋อเล่าเพิ่นกับพี่น้อง มันปึงเลยบ่มีแนวข้างเนาะ สะออนแต่นกแล้วสิเข้ามา กินข้าวในเล้าไปเนี่ย ปั่นได้ข้าวจักสอบนะ22 สอบครึ่งรถเอาไปจักสอบ เอาไปสอบหนึ่ง ปั่นยามมื้อคืนบ่ โอ้ ปั่นยามมื้อคืนเนาะตอนปั่นก็บ่ได้ไปซ้ำพี่น้อง ให้เพิ่นเคลียร์เหล้าก่อนเนาะเดี๋ยวจังสิยกขึ้นไปเทพะยัง ตอนนี้ก็ยกขึ้นไปไว้เหล้าพี่น้องเอ้ย ที่แรกคิดว่าเพิ่นสิเทเนาะเพิ่นบ่ได้เทพี่น้อง สิปาไว้คากระสอบเลย ก็ดีคือกันพี่น้องบ่ได้เทเนาะมันจัง นกจังบ่เจาะพี่น้องเอ้ยเวลาเอาไปสีก็ง่าย เอาไปสีจังบ่ได้ยากตักเนาะยกไป คากระสอบเลย เดี๋ยวซอย พอเพิ่นยกขึ้นเหล้าก่อนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็คนขึ้นแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ไปเอาอีกรอบสองเนาะ มาคนเอาอีกรอบสองพี่น้อง โอ้ รอบสองยังเหลือจักสอบเนาะ ข้าวเพิ่น 2 4 6 8 10 12 พี่น้องเอ้ย เหลือ 12 เป่า โอ้ ใส่บัดนี้บืนห้วยขึ้นบ่นี่ รอบหน้าเพิ่นเอาเมือ 12 เนาะ จนได้ย่อกระสอบข้าวลงพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็นอนไฮ่นอนนาประจำเนาะพี่น้อง ประจำอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ นาเพิ่นก็บ่ได้ไกลจากบ้านปานใดพี่น้องเอ้ย บ่คือนาทางบ่าวจรเนาะ ก็ไกลกันเติบพี่น้องเอ้ย จากบ้าน อันนี้นาใกล้บ้านเนาะ ย่างไปก็แป๊บเดียวก็ฮอดพี่น้อง ปั่นเมื่อคืนนี่ เฟืองเพิ่นเอาไว้ในสวนเนาะ เอาไว้ให้งัวให้หยังกินยามแลง เก็บไว้ เป็นน้ำหนองเพิ่น น้ำหนองเพิ่นเจ้าน่ะกระบกแล้วนี่ บ่กุ้มแล้งพี่น้องเอ้ย ประมาณเดือน 2 เดือน 3 ก็น่าสิบกนี่ เพราะว่ามันบ่ได้เลิกปานใด สิเป็นนาเพิ่นเนาะนี่ทางนี้ ให้เข้า22สอบเพิ่นว่า โอเคพี่น้องบัดนี้ยกเข้าขึ้น รถเนาะบัดนี้ รอบสุดท้ายพี่น้องเลย ตอนนี้ยกขึ้นแล้วเลยพี่น้องเลย12สอบเนาะ นี่เขาปลูกเพิ่นเนาะ2สอบนี่เอาไว้เฮือน สองเป่าอัดเลยพี่น้องเลยยางก็อยากอ่อนๆเนาะ บืนห้วยขึ้นบ่พี่น้องไปรุ่นนำกันเนาะ สิได้สุกอีกบ่หรือว่าสิได้ย่อกระเป๋าเข้าลง จากรถอีกบ่จัก ไปบ้านนี้ ยางหน้ามันอ่อนเนาะมันจะไปแต่ข้างเดียว
มันตายตรง ดูเลย
ตอนนี้ก็แก่มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องแต่บืนห้วยเพื่อสิขึ้นพี่น้องเลย เดี๋ยวสิยก ขึ้นเล่าเนาะบัดนี้รอบสุดท้ายพี่น้องเลย ตอนนี้ก็ยกขึ้นเล่าแล้วแหละพี่น้องเลยป้าแต่ ก็สิหา ตะนางมากลางเนาะ ข้างนกข้างหยัง แต่เมื่อยพี่น้องเลย เดี๋ยวไปซอยเป็นกลางตะนางกันเนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับพ่อจอนก็ขอจบคลิปเอาไว้สำหรับกันเด้อมาก็ลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้พ่อจอนเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง